แล้วแต่
อย่าลงที่เดียวกันเฉย
กูลงที่เดียวกันดิ เออมาดิพี20มึงมันจะเท่าไหร่กันเชียววะ เออนัดเดียวทีเดียวหมัดเดียวหมัดเดียวโลก
ไอแท็กบายเนเตอร์สควอต
โบช่วยกูโบช่วยกูโบช่วยกู โอ้ยโบช่วยกู
อ๋อ
เอา
อ้าว
ผลมันออกช้าเพื่อนขอโทษ
โบนี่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 
อ๋อนึกว่านึก
เนี่ยนั่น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 
ไหนวะ
ฟังกูดิถอยมึงเจ็บมึงเจ็บบัว
มาไปไหนอะเมื่อกี้
Can you help me?
แย่
I might not hook you up.
เข้าเนื้อ56ฟิวมันมาจากไหนวะ
โอ้ โอ้เฮีย กูกับเพื่อนเล่นแบบไม่ได้นัดกัน
ตรงนี้โอ้
Wings up.
แป๊บปั๊มแป๊บ
Recharging. Shields on that bandit. Reloading. Taking fire.
ไปตรงบน โอ้เฮียไม่ได้สั่งแม็กอีก
เจ๊
Reloading.
โอ้ยโบ
Got the banner. Let's bring him home.
เฮ้ยกูโบเหมือนกันว่ะ
เออ
โอ้ยหันไม่ทันหันมาไม่ทัน
Fox 3, missile off the rails.
เอา มาตอนไหนวะเนี่ย
กูหันเมาส์ไม่ทันตูม
Wings out.
แต่ได้แน่แต่หันเมาส์ไม่ทันอยู่ในนี้อยู่นี้นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะตัวจริง
ตัวจริงอยู่ไหนนะ
นี่อยู่นี่นี่ นั่นนั่น เอ้าเห็นตัวจริงวะเอ้าไอ้สัตว์
Reloading.
มันหลอกกูมันจุกกูวะเฮ้ยมันชุบมันชุบ เออ สวย
Confirmed splash on whole squad.
เก่งมากเพื่อน
ข้างล่างเนี่ย
ทำไมอ่ะเหมือนมึงเห็นไหมอ่ะ
ได้ยินเสียง
เฮ้ยตูมตรงนู้นมีคนยิง
Fox 3, visual clear. Good tone.
ก็แตก
Cracked shield. Shooting at me. Incoming care package.
แต่ถ้ามึงบินไปโจโจ้แบบนี้นะ เฮ้ยบัวมีสไนได้เปรียบอยู่
ไม่มีสโคป
ผ่าโดน70ผ่าข้างบนโดน 70ผ่าโดดลงผ่าโดดลง
ไหนมีไฟอะไรไม่มีสโคปอ่ะ
3, launching missiles.
กูเพิ่ง เกิดมาเพื่อน
Later, champ.
สวย
เฮ้ยมันจบมันจบมัน จบ
Bogey's shield.
ไวลี่ก็แตก
Reload. Throwing thermite.
มีระเบิดยัดเข้าข้างในหน่อย
Wings out.
ถูกประตูหน้าถูกประตูนี้
ผัดเจ็บผัดเจ็บผัดก็จะแตก
ผ่าล้ม
Got one. Enemy down.
ไอ้โบช่วยกูอยู่ปะเนี่ย
ปอติกก็แตกปอติกจะล้ม
เจ็บรถนี่หว่า
หมด หาบอกทอง นี่อยู่นี่ เจ็บมันเจ็บโอ๊ยเข้าไม่ได้
อยู่ไหน
Wings up. Fox 3, dumping the pod.
ลองทางเฮ้ยมันโดนเข้าหลังมันโดนเข้าหลัง นี่ตัวนี้
Firing.
กล่องม่วง
Got a bandit in my sight.
เออ ละลองตอง แต่ง
Charging on my shield.
โอ้โหย
เฮ้ยเคเบิลของจริง
เขียวเขียว
เคเบิลใช่ปะ
มันแม่งเขียวอ่ะ
Look at that plonker over there. No idea they're about to die. Tossing up some amped cover.
เฮ้ย
โอ้กูแค่สี่
บินมันมีคนบินเข้าหลัง
There.
เฮียเราอยู่ตรงกลางอีกแล้วเพื่อน
เอาไงดีหรอ
เดี๋ยวไปเล่นหินนี้ได้ปะ
Wings up. We can scan this area.
ไม่เคยกลัวหรอก
ปีนได้นะตรงนี้
Warning. Ring movement in progress.
หอมอ่ะอื้อ
เฮ้ย
ละลองตองแต่ง
ใครวะเนี่ย
Fox 3, firing
เฮล
บัวช่วย เพื่อน
Recharging shields.
ไปอยู่ครับ
Wings up. One second.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Got a bandit.
บัวปั๊มบัวปั๊มแป๊บนึง หลังจะมาแล้ว
ขอเวลาแป๊บนึงปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เราต้องออกจากตรงนี้ว่ะเพื่อนมันอยู่ไม่ได้โดนหน้าหลัง
ไปไปไป jump pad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 
จำแพทออกไปทางนู้น
Let's go here.
ไปหนึ่งสองไป
มันระเบิดที่อะไรกันเนี่ยตรงเนี้ย
Wings up. Taking fire.
อะ บังกะลอสิ
โอ๊ยไม่ไม่ ไม่บัวไม่น่ากลัวเจ็บเจ็บมาก
Charging on my shields.
โอ้ยโอ้ย
ทีนี้แหละ กูไม่ใช่คนโดนเตือนแล้ว กูปลอดภัย
เฮ้
Recharging shields.
หาด้านกระสุนขาดนิดหน่อยวะเพื่อน สามารถแบ่งให้สัก
เอ อสวย
20ได้ไหม
ปืนอะไรไรหรอ
ไลท์
เอาไป 50
Let's check this quadrant.
เฮ้ยหลบไปดิไอ้บัว
เออ
ห่วยอะไรอ่ะเย็ดแม่อยู่ตรงไหนนะ
เอ้า
กดเอา
เอ้ามึงกวนตีนกูเหรอ
ขอปิง ขอปิงอีกรอบได้ปะ
ฮะ
เมื่อกี้มันด่ากู
ปิง
ตรงนี้ตรงนี้ไหน
เฉย
ปิงอีกรอบได้ปะ
เนี่ยไหนเนี่ย ก่อแดง14
เอามาไหนวะ
แอชแอชแอชวาร์ป
ตรงนี้
Tally on bandit out there. Fox 3 sending the payload.
ไม่โดน
แป๊บแป๊บ
กี่ตัววะเนี่ยหมอยังอยู่หมอยังอยู่เฮ้ยสองตัวสามตัวสามตัวสามตัว สามตัวครบ
ตัวเลยเหรอ
สามสามสาม 117ตัวหนึ่งก่อแดงแต่ไม่ตาย
Wings up.
มีตัวหนึ่งอยู่นี้ นะ
Bogey here, and I'm looking straight up their
สวย
178
Down.
อุ้ยกระสุนเหลือ
42
นัดเดียวเอง
Bogey spotted out there. Fox 3, I got radar lock.
นะครับเปิดตี บัตรเท้าใกล้ บัตรเท้าขึ้น
Bandit here.
ประทา70
Arcstar out!
บัตรเท้าอยู่ข้าง ใต้
Bandit close by.
ระวังระวังรอตีมันหมด
ก่อนอันติมันหมดกระสุนสไนกู หมด
ว่า
บัตรเท้าอยู่นี่
Visual on a bogey right here.
บัตรเท้ารู37
อยู่กับกูอยู่กับกู
แล้วทราย60
อยู่กับกูเลยนะ
เฮ้ยอยู่กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
แอนจะล้มเอ้ยไอ้เหี้ยมึงตรงกูแบบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้
Wings up.
ออกไปข้างนอกแล้ว ตรงนี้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 ระวัง
หมอจะล้มสวยกูปั๊มกูปั๊มกูปั๊มเต้ปั๊มแป๊บ ช้าช้าช้า
Recharging shield.
play slow play slow
อยู่ตรงนี้ โอ้ย
โอ้ยโอ้โห สวยสวยอีกตัวหนึ่ง
Splash one, bogey down.
ซูมมีปลอดทองปะ
เชี่ย
อีกตัวหนึ่งเหลือแค่แอร์
ซูมอย่ากดปิดอย่ากดปิด นั่นแหละเฮ้ยเพื่อนสวยกูช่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 วย
เดี๋ยว
กูช่วย
วู้ฮู
เออ
้ โคตรมา ปุง
เก่งมากเลยเพื่อน
You are the Apex Champions.
ผมอ่ะอือ
มาละลองกองแกง
ถ้าเราลองสองไปเอง
เชียโล โคตรเอาเรื่อง
ไม่เออ